โอ้ยเมื่อยท่านผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อย สวยงามสะอาดสะอ้านอ่ะ โอ้ วันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะท่านผู้ชม ตะไคร้ตะไคร้ มะระตกต้นติดเต้นเนี่ย มะระสวยๆ นางเยอะมาก มะเขือเทศ เอ้ยแดงจีไว้ มะระเฮาสิเอาพันธุ์ไปก่อนนะ พอแล้วละมั้งหลายเลยหลายแล้ว วันนี้เฮาสิเอาไปหั่นใส่ ฟรีเซอร์เด้อพี่น้องมาจะกินกับข้าวปุ้นจ้ะ เอ้ย มื้อเช้านี่ก็เก็บไปแล้วนี่ก็ได้ เอาในออกกัน โอ้ยเอาในออกก่อนนะอุ้ยซุป นี่ก็ซุป <laughs> จับ ดึงใบออกกัน ให้ลูกน่ะ พุ่นน่ะ อุ๊บเอ้า <laughs> ร่วงร่วง เก็บกินน่ะร่วงก็เก็บกินน่ะ แล้วก็เสร็จ เก็บไปฝากน้องวัน ก็ฟักทองนะพี่น้อง บักเอือไม่ใช่บักเอือ สองหน่วย สองหน่วย สิบ่หลุด อ่ะ สองหน่วยท่านผู้ชม สองหน่วย เฮ้ย แค่ ตอนแรกก็เด็ดแล้ว มันกับลาบแล้วอุ้ยลืมเอาไปกินกับก้อยงัว ใบชะพลู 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 เก้าอี้นี่เอามาหยังล่ะเนี่ย เอามาวางแนวรดน้ำพี่น้อง โต๊ะซอย โต๊ะซอย เย็น เลิกงานก็ตัดหญ้าแหน่จักหน่อย หลานก็ยากเขา หลานก็ยุ่งยากเขา เก็บแล้ว ผัดแล้วบักถั่วมื้อเช้าเนี่ย งาม เราก็จะเด็ดใบทิ้งนั่นแหละ เพราะว่าใบมันบังแดดเด้อพี่น้องเด้อ ใบมันบังแดดก็เด็ดทิ้งไป หน่วย